สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมสามหน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบแปด นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เมื่อวานน้องแอดให้เด่นที่แปดกับเก้านะคะ ฟันวิ่งลูดแปดนะคะ เมื่อวานนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเด่นของน้องแอดมาทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วก็มาคู่กันด้วยนะคะพี่ๆวิ่งลูดแปดนะคะสำหรับเก้าเมื่อวานนี้มารอบแรกนะคะ ท่านใดนำเก้าไปรูดวิ่งเข้าไปที่ เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆแล้วก็เก้าแปดนะคะ สำหรับเด่นเก้านะคะ แต่ตัวฟันวิ่งลูดน้องแอดให้แปดเมื่อวาน เด่นเก้ากับแปดมาคู่กันนะคะพี่ๆเข้าไปที่รอบ ปกติมาคู่กันนะคะ วิ่งลูดที่แปด เด่นแปดเด่นเก้ามาคู่กันนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็น้องแอดเน้นให้เลยนะคะแปดเก้าเก้าแปดในตารางก็เน้นแปดกับเก้านะคะพี่ๆท่านใดมีโชคลาภเมื่อวานนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ดูนะคะพี่ๆน้องแอดไม่ได้ลงโค้งสุดท้ายให้นะคะขออภัยนะคะ ไม่ใช่เนาะ ตัวนี้ไม่ใช่นะคะพี่ๆรู้สึกว่าน้องแอดจะเขียนหัวปกผิดหรือเปล่าเนาะ ดูนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้น้องแอดไม่ได้ลงให้นะคะทำคลิปไว้แล้ว เด่นที่แปดเด่นที่เก้าแล้วก็เจาะให้นะคะแปดเก้าเนาะ เม็ดเดียวแตกนะคะเมื่อวานนี้ในกลุ่ม เสียดายนะคะเมื่อวานนี้น้องแอดไม่ลงชุดสรุปให้ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะแต่ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็แตกไปนะคะพี่ๆในตารางเมื่อวานเข้าห้าห้าแล้วก็ แปดเก้าเก้าแปดนะคะ เดี๋ยวมารับชมวันนี้เลยนะคะของวันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะคะพี่ๆ วันนี้เด่นที่หนึ่งกับ วันนี้เด่นที่หนึ่งกับ ห้านะคะพี่ๆวิ่งลูดหนึ่ง สำหรับฮานอยนะคะวันนี้ น้องแอดให้ เด่นที่ หนึ่งนะคะ ในตารางวันนี้มีหนึ่ง มีห้ามีศูนย์นะคะ แล้วก็มีสาม มีสอง แล้วก็มีเก้านะคะ เด่นที่หนึ่ง กับห้านะคะพี่ๆสูตรนี้ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นในสูตรนี้น้องแอดเน้นไปที่ หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับฮานอยวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ